สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้เนาะจะเป็นคลิปสำหรับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอแบบ Happy Birthday ชาวราศีมีนด้วยนะคะ ก็วันเกิดก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ทุกอย่างสมปรารถนานะคะ แบบที่ ตั้งใจไว้นะคะ ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2562 เนาะราศีมีนหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ขอนะคะเปิดไพ่นะคะยิปซีสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เปิดไพ่สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนะคะ พอดีฝนออกนอกสถานที่เนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบอาจจะไม่ได้เห็นหน้าไพ่ขนาดนั้นแต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเด้อ โอเค ดูไพ่นะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนกัน ไพ่ใบแรกนะคะเป็น The Strength นะคะ แล้วก็ Seven of Cups The Hermit ค่ะ สี่ถ้วย The Star แปดไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune แล้วก็สองดาบ King of Swords ค่ะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็จะเป็นดวงนะคะทั่วไปเนาะการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะไพ่ใบแรกเนี่ยที่ได้เป็น The Strength เนี่ย สำหรับชาวมีนเองเนี่ยคือฝนมองว่าในช่วงนี้นะคือในเดือนมีนาคมเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องของการแบบ การทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะมี โอกาสเข้ามาเนาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอาจจะมีโอกาสคุณอาจจะสามารถแบบขยับขยายงานนะให้มันแบบพัฒนาเติบโตขึ้นไปบางท่านอาจจะได้รับการโปรโมทนะตำแหน่งหน้าที่หรือว่าได้งานใหม่ได้ จ็อบใหม่ขึ้นมามีหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาด้วยแล้วก็ไพ่8ดาบนะคะซึ่งเป็นการขยับขยายเนาะ เติบโตของงานของคุณแล้วก็ หลายท่านอาจจะมีการ plan แล้วก็เหมือนกับว่าออก launch ผลิตภัณฑ์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกผลิตภัณฑ์ ที่ออกสู่สาธารณะนะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะเกิดขึ้นมานะแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการโดดเด่นซึ่งตรงเนี้ยพอ มันมีความของการที่งานมันขยับขยายมันก็เลยอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องจัดการแก้ไขกับมันนะคะคือด้วยความฝนมองว่าคุณน่าจะทำอะไรมีงานเนี่ย มันกำลังขยับขยายและเติบโตขึ้นมาคือที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมีนเนี่ยก็จะมีความของการแบบเหมือนหยุดนิ่งคือเหมือนทำงานหนักอะทำงานหนักอาจจะยุ่งอยู่กับโปรเจกต์งานที่เรากำลังจะแบบ เปิดออกมากำลังจะทำออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่ายุ่งอยู่อะไรอยู่นะคะเพราะว่ามี The Hermit ขึ้นมาเนาะ มันเป็นเหมือนแบบ ตรงเนี้ยแล้วพอมันผ่านช่วงตรงนั้นมาแล้วผ่านช่วงแต่บางคนอาจจะยังอยู่ ในช่วงของการที่ยังหยุดนิ่งอยู่ก็ได้เนาะแต่ว่าหลายท่านอาจจะแบบว่าเอ้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วก็พร้อมที่จะแบบ ออกสู่สาธารณะให้คนได้เห็นขยับขยายเติบโตขึ้นมาได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะคะตรงนี้ก็จะมีแบบนั้นเช่นเดียวกัน ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของงานฝนมองว่ามันเป็นช่วงที่ดี สำหรับคนที่แพลนว่าเอ๊ะถ้าสมมุติจะเปลี่ยนบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้นะคะมีโอกาสเข้ามาเช่นเดียวกันมีโอกาสที่แบบ อาจจะมีหลายอย่างที่คุณอยากทำนะคะมีหลายอย่างที่คุณอยากทำลองดูนะลองจับสักอย่างนะคะลองจับสักอย่างลองทำสักอย่างแล้วก็จริงจังกับมันจริงจังกับตรงนั้นเพราะว่าโอกาสในการที่จะขยับขยายโอกาสที่จะแบบ ประสบความสำเร็จ success ค่อนข้างมีสูงนะคะถ้าเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆการออกไปสู่สาธารณชนให้คนได้มองเห็นเนี่ยให้คนได้เห็นได้ตรงเนี้ยก็คือสามารถที่จะโดดเด่นมากเช่นเดียวกันนะคะ หลายท่านบางคนอาจจะมีการเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่หรือว่าได้รับการโปรโมทตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้มีเข้ามาได้เช่นเดียวกันบางคนอาจจะมีในส่วนของการที่ มีคนแนะนำหรือว่าอาจจะไปสมัครงานเปลี่ยนงานถ้าคนที่ plan ในการเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเหมือนกับว่า อาจจะมีฝนมองว่าน่าจะมีแบบมีตัวเลือกเข้ามามี choice เข้ามาให้คุณได้เลือกมีบริษัทเข้ามาให้คุณได้เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเองเนาะในเรื่องของการงาน แล้วมันอาจจะมีในส่วนของการที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะ มันมีไพ่2ดาบเข้ามา ไพ่2ดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของการตัดสินใจ มันเป็นไพ่ของการที่ต้องเลือก มีช้อยเข้ามา2ช้อย อาจจะมีงานเข้ามา2งาน หรือมีอะไรเข้ามา แล้วคุณจะต้องเลือก ซึ่ง มันมีไพ่ของการที่ต้องเลือกเนี่ยหลายใบเลยนะ ไพ่7ถ้วยก็เป็นไพ่ของสิ่งที่ต้องเลือกแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่2อย่างด้วยซ้ำ แต่มันอาจจะมีหลายอย่างเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณมาตัดสินใจนะคะ แต่ในขณะเนี้ยคือบางทีคุณอาจจะยังแบบตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่รู้ว่า เราจะเอาอะไร ไม่รู้ว่าเราจะเลือกตรงไหน เราจะตัดสินใจตรงไหน ตรงไหนมันก็ดีไปหมดเลย อันเก่าก็ดี ที่เก่าก็ดี ของใหม่ก็ดีนะคะ แล้วช้อยเข้ามาให้เลือกมันก็ทำให้เราอยากได้ไปหมด จนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไร เราจะยังไง สิ่งที่คุณต้องทำเนาะ ไพ่ก็แนะนำว่าลองใช้สตินะคะ ใช้สติ ใช้สมาธิเนาะ พิจารณานะคะ ดูให้ดีไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนว่า อะไรที่มันเหมาะกับเรา อะไรที่มันดีหรือสิ่งไหนที่เราแบบ ต้องการจริงๆนะคะ ตรงนี้ มุ่งมั่นกับมัน ก็คือมันก็จะ คุณก็จะสามารถเลือกได้และมันจะเป็นสิ่งที่ฝนมองว่ามันจะนำพาชีวิตของคุณให้ไปในจุดที่มัน โอเคและค่อนข้างดี นะ ในส่วนของเรื่องการเงิน ที่ผ่านมาบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ย คุณเริ่มที่จะจัดการนะคะ ในเรื่องของเงินได้พอสมควรแล้วนะ ก็โอกาสเข้ามาอาจจะมีได้รับเงินนะ เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นมีเงินตกเบิกได้รับเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้เรื่องการเงินมันเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีน เอาล่ะ การงานการเงินความสัมพันธ์บ้างนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคุณ อยู่ในช่วงที่อาจจะที่ผ่านมาทิ้งระยะห่างกับแฟนของคุณ ช่วงที่ห่างกันอาจจะเพราะต่างคนต่างทำงานหนักยุ่งในการทำงานหรือมีปัญหาหรือใดๆแล้วห่างกันอยู่นะตอนนี้คือ ถามว่ามันดีขึ้นหรือยังฝนก็มองว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่คุณเริ่มที่จะจัดการจัดสรร ในส่วนของความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะได้แบบพบหรือเจอคบคนที่เหมือนกับว่าอาจจะเจ้าชู้เล็กๆเนาะ ตรงนี้ก็ต้องใช้ความ คือความเย็นเข้าสู้เนาะใช้สมองใช้สติปัญญาอย่าไปปี๊ดอย่าไปอารมณ์เหวี่ยงอารมณ์วีนนะคะเข้าไปกับตรงนั้นนะคะค่อยๆเข้าหาแล้วก็จัดการกับความสัมพันธ์ให้ดีเนาะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ค่ะที่กำลังต่อสู้กับสิงโตถูกไหมคะซึ่งสิงโตอ่ะเขามีพละกำลังเยอะมากเขาสามารถทำอะไรจัดการอะไรเราได้แต่เขาไม่กลัวเลยผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวเลยกับสิงโตตัวนี้นะคะซึ่ง เขาก็ใช้ความอ่อนโยนใช้ความฉลาดสติปัญญานะเข้าสู้ไม่ได้ใช้พละกำลังอะไรใดๆก็เหมือนกับความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ เราก็ต้องเข้าหาเนาะให้มันถูกวิธีให้มันถูกเท่าที่ควรเนาะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะหรือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาหรือมีใดๆเกิดขึ้นแต่ว่า สำหรับคนโสดเองนะคะในส่วนของคนโสดเนี่ยฝนมองว่า คนโสดเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับคุณนะเป็นช่วงเวลาที่โดดเด่นนะคะมีโอกาสเข้ามาคุณอาจจะได้ไปเจอคนแบบสังคมจากในสังคมการออกงานสังคมจะทำให้คุณมีโอกาสได้พบคู่นะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยซึ่งมันไม่ใช่โอกาสแค่แบบ1 2คือมันมีโอกาสเยอะมากเลยนะคะเนี่ยมันเป็นไพ่ของโอกาสที่เข้ามาหาคุณเลยนะคะตรงนี้ฝนมองว่าโอเค ลองนะคะออกไปเจอผู้คนเนาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักมาก่อนทุกข์มาก่อนอกหักผิดหวังพลาดหวังเสียใจ บางทีเราไปจมอะค่ะเราไปจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะกลับมาไม่ได้แล้วความสัมพันธ์ครั้งเก่าหรือที่มองอยู่ตรงหน้าที่เราไม่รู้จะทำยังไงทั้งที่มันมีคนมามอบความรู้สึกดีๆมาให้มีสิ่งดีๆมามอบไว้ให้เห็นไหมมันเป็นมือจากสวรรค์เนี่ย มอบแบบ มอบมาให้เราแต่เรายังคงมองตรงนี้อยู่นะคะนี่ไพ่หนึ่งดะหนึ่งทุหนึ่งไม้เท้าก็เหมือนกันก็เป็นมือจากสวรรค์ที่มามอบให้เรามันมีอาจจะมีคนหลายคนนะเข้ามานะคะคุณเหมือนที่บอกคุณอาจจะได้ไปพบเจอเขาจากการออกงานสังคมจากการไปเจอคนเยอะๆนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะหรือว่า อาจจะเป็นคนเก่าๆวนเวียนกลับมาก็มีได้แต่ว่ามันจะอาจจะเป็นในส่วนของคู่กรรมมากกว่านะ ถ้ามันเป็นเรื่องของเก่าๆคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ยอยากให้คุณพิจารณาและให้คุณคิดดูดีๆว่า มันโอเคไหมมันควรมันเหมาะไหมที่เราจะกลับไปหรือแบบไหนเพราะว่าฝนมองว่าคนใหม่ๆเข้ามายังเยอะและคุณสามารถที่จะขยับขยายความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างไกลเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะเดี๋ยวมาดูเพิ่มดีกว่าเนาะในส่วนของความรักนะคะขอไพ่ให้ชาวมีนสัก3ใบนะ อัศวินถือดาบ ไพ่ราศีธาตุลมค่อนข้างมาแรงเลย ว้าว ฟอร์มอีกแล้ว Wheel of Fortune แล้วก็ ก้าวไม้เท้า โอเค ฝนมองว่า คือมัน ฝนมองว่า มีโอกาสที่ชาวราศีมีนเนี่ย จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คือ Wheel of Fortune เข้ามาถึง 2 ใบเลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยหยิบไม่ได้ Wheel of Fortune เนี่ยเข้ามาถึง 2 ใบ Wheel of Fortune มันเป็นการจบนะคะ จบจากสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มสิ่งหนึ่งเนาะ บางที ชาวมีนโสดเนี่ยคุณอาจจะจบจากความเป็นโสด เราเริ่ม status ใหม่แบบมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วซึ่งตรงเนี้ยมันคนที่เข้ามาเนี่ยจะสามารถพัฒนาต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างไกลมาก อาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้ เป็นคู่รักของคุณนั่นแหละ ซึ่งเราต้องมาดูว่า เอ้ย จะเป็นคู่แท้หรือคู่กรรมหรือยังไงอีกทีนึง แต่ตอนนี้มันมีคนเข้ามาแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาแล้ว เป็นเพื่อนเก่า หรือคนที่เคยเจอกันอยู่ในสังคมนะคะ แฟนเก่าอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่น่าจะเป็นคนที่ยังอยู่ในวงโคจรแบบที่เราเคยเจอมาในชีวิตอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไพ่ของธาตุลมค่อนข้างเด่นมากนะคะ ธาตุลมจะเป็นราศี เมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ คนที่ดูแบบอาจจะดูเจ้าชู้เล็กๆ ดูเป็นคนมีเสน่ห์ คนที่ หลายๆคนเขาให้ความสนใจ รวมถึงตัวคุณเองเนี่ยในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีคนให้ความสนใจคุณเช่นเดียวกันนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ยังไงเนี่ยสิ่งที่ไพ่บอกมาว่าอยากให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเอง บางคนเนี่ยอาจจะยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานหนักจนไม่มีเวลาที่จะเปิดใจรับหรือว่าเรียนรู้คนอื่นเลย แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมีแบบเจ็บกับความสัมพันธ์ครั้งเก่า แล้วก็ไม่เปิดใจไม่เปิดแบบ ที่จะเรียนรู้ ก็อยากให้ชาวมีนเนี่ยนะคะ ลองเปิดโอกาสตัวเองนะคะ ลองแบบมีคนเข้ามาคุณลองพูดคุยนะ เพราะว่ามันน่าจะมีคนเข้ามาหลายคนเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนลัคนามีนทุกๆคนด้วยนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้เนาะ เป็นเดือนเกิดของคุณก็อยากให้ทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีอะไรเนี่ยเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ช่วงนี้ฝนอาจจะทำคลิปแบบพักเว้นห่างหน่อย เพราะว่าด้วยความที่เวลาก็ไม่ค่อยมี ยอมรับเลยว่าออกต่างจังหวัดบ่อยมาก แล้วก็ป่วยด้วยนะคะ คืออยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะแบบ คือช่วงนี้มันฝุ่นเยอะจริงๆ แล้วคือฝนความแบบอยู่กรุงเทพความอยู่ คือฝน ป่วยแบบเป็นเดือนเดือนไม่หายสักทีนี่พอออกต่างจังหวัดแบบ รู้สึกคือดีได้หายใจได้แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ดีขึ้นนะคะยังไงก็รักษาสุขภาพกันมากๆเลย ทั้งหมดทั้งมวลมีอะไรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะก็สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะก็เข้ามาทักทายกันนะคะเพจ Facebook ดูดวงกับฝนฝอยนะคะหรือว่า Line แอดนะคะ @MeStyleHORO นะคะ ยังไงฝากนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็ กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยกันกด Subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคยังไงขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ